รู้สึกวูบหน้ามืด หักรถเข้าข้างทางเฉี่ยวชนรถ สิบแปด ล้อที่จอดข้างทางรถพังยับเยินบาดเจ็บหนึ่งคน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา สถานีตำรวจภูธรศรีราชาได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเฉี่ยวชนกับรถ สิบแปด ล้อที่จอดข้างทาง บริเวณถนนคู่ขนานสายบายพาสสายเจ็ดตอนที่สองฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร เลยหน้าห้างสรรพสินค้าฟลายนาว ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งราย การจราจรติดขัดยาวนับกิโลเมตร จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชา ในที่เกิดเหตุพบรถชนกันบริเวณข้างทางทำให้ถนนทั้งเส้น รถที่สัญจรผ่านไปมาไม่สามารถผ่านไปมาได้ ต้องใช้เส้นทางเลี่ยง โดยพบรถบรรทุก สิบแปด ล้อ ยี่ห้อวอลโว่สีขาว ทะเบียน ส่วนหัว เจ็ดสามหกแปดเจ็ดหก ชลบุรี ส่วนหางทะเบียน เจ็ดสามเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ชลบุรี และข้างๆกันพบรถ สิบแปด ล้อฮีโน่ทะเบียน ส่วนหาง เจ็ดห้า หกเก้าสองสอง กรุงเทพมหานคร ภาพรถทั้งสองคันนั้นพังยับเยินที่บริเวณส่วนหน้ารถและมีแก๊สรั่วไหลออกมาอีกด้วย จากการสอบถามนายโยธินชินดีอายุ สามสิบเอ็ด ปีคนขับรถวอลโว่สีขาวได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตนเองจอดรถอยู่บริเวณข้างทางเพื่อรับประทานอาหารจนกระทั่งได้ยินเสียงรถดังขึ้นจึงวิ่งออกมาดูพบว่ารถของตัวเองนั้นถูกชนเข้าบริเวณด้านหน้า และรถคู่กรณีผู้ขับได้ติดอยู่ที่บริเวณหัวรถของตนเองส่วนคนขับรถนั้นได้รับบาดเจ็บทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานำตัวส่งยังโรงพยาบาลไปแล้วเบื้องต้นตนได้สอบถามผู้ขับรถคันดังกล่าวบอกว่าขับมาพอกลับถึงบริเวณที่เกิดเหตุรู้สึกวูบหน้ามืดจึงได้หักรถเข้าข้างทางและเฉี่ยวชนกับรถของตนขึ้นโชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบอุบัติเหตุที่แท้จริงอีกครั้งเบื้องต้นได้ดำเนินคดีกับคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อที่ประมาทตามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News ยี่สิบสี่ จารุสุขศรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน